ประวัติท่านผู้หญิงทัศนีย์ บุณยคุปต์ครูคนแรกโรงเรียนจิตรลดาผู้ถวายการสอนในหลวงและพระบรมวงศานุวงศ์ เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานเพลิงศพท่านผู้หญิงทัศนีย์ บุณยคุปต์ณ เมรุหลวงหน้าพลับพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย ในโอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการนี้ด้วย บัญชาการ อธิการบดี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกับท่านผู้หญิงขจรพรสราชาเกิดเมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ณ กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะอักษรศาสตร์และประกาศนียบัตรประโยคครูมัธยมจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ต่อมาได้รับทุนสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งสหรัฐอเมริกาไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอกคณะศึกษาศาสตร์ ด้านการศึกษาประถมวัยจากมหาวิทยาลัยวิสคอนซินสหรัฐอเมริกา เมื่อกลับมาประเทศไทยได้รับราชการเป็นอาจารย์โทตำแหน่งหัวหน้าแผนกวิชาภาษาอังกฤษมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ครูคนแรกของโรงเรียนจิตรลดา ท่านผู้หญิงทัศนีเริ่มเข้าทำงานเป็นครูคนแรกและอาจารย์ใหญ่โรงเรียนจิตรลดาเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด โดยถวายการสอนแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพร้อมกับพระสหายเจ็ดคน อีกทั้งยังเป็นผู้ถวายการสอนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์ ต่อมาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้กราบถวายบังคมลาออกจากตำแหน่ง เนื่องจากอายุครบ หกสิบ ปี ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาโรงเรียนจิตรลดา และเป็นอาจารย์กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ สอนวิชาภาษาอังกฤษชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครั้งหนึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานสัมภาษณ์ถึงครูทัศนีพระอาจารย์ในพระองค์ขณะทรงศึกษาระดับชั้นอนุบาลที่โรงเรียนจิตรลดาว่าที่อ่านออกได้เพราะครูทัศนี ท่านผู้หญิงทัศนีบุญยคุปต์สมรสกับนายสมพรบุญยคุปต์มีบุตรหนึ่งคน ท่านผู้หญิงทัศนีบุญยคุปต์ได้ถึงแก่อนิจกรรมอย่างสงบโดยโรคหัวใจล้มเหลวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิริอายุ หนึ่งร้อย ปี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับพระราชทาน มหาปรมาภรณ์ช้างเผือก มปช มหาวชิรมงกุฎ มวม ปฐมดิเรกคุณาภรณ์ ปภ ทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษ ทจว เหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่หนึ่ง เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่เก้าชั้นที่สาม เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่สิบชั้นที่สอง